สวัสดีครับผมลุงศักดิ์นะครับ วันนี้มีเรื่องดีๆ ที่จะมาแนะนำกัน เปิดร้านอาหารยังไง ให้ปังลูกค้าแน่นไม่เจ๊งง่าย เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางร้านขายดีคนเต็มร้านทุกวัน แต่บางร้านเปิดได้ไม่ถึง 6 เดือนก็ต้องปิดตัวลง ถ้าคุณกำลังคิดจะเปิดร้านอาหาร หรือเปิดแล้วแต่ยอดขายมันยังไม่ปัง วันนี้เรามี 7 เทคนิคเด็ดๆทำให้ร้านของคุณขายดี ลูกค้าติดใจและอยู่รอดในวงการนี้ได้แน่นอน มาฟังกันครับ เพราะถ้าคุณทำตามนี้โอกาสรอดสูงมาก เทคนิคแรกเลยนะครับ ร้านคุณต้องมีเมนูพระเอกที่คนจดจำได้ ลองคิดดูถ้าคุณพูดถึง KFC คุณจะคิดถึงอะไรไก่ทอดครับใช่ไหมไก่ทอด ถ้าพูดถึง MK คนจะคิดถึงอะไรเป็ดย่างสุกี้โอ้ยลวกจิ้ม แต่ถ้าพูดถึงร้านของคุณ คนจะนึกถึงอะไร ถ้าคำตอบหาไม่ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้แปลว่าคุณกำลังมีปัญหาแล้วล่ะครับ วิธีแก้ก็คือเลือกเมนูที่เป็นจุดขายของร้าน แล้วทำให้อร่อยที่สุด ตั้งชื่อเมนูให้โดดเด่น เช่นก๋วยเตี๋ยวเรือโคตรเข้มข้น หรือหมูกรอบจักรพรรดิโปรโมทเมนูนี้ให้หนักๆทำรูปสวยๆ โพสต์โซเชียลรีวิวให้เยอะๆ สรุปอย่าปล่อยให้ร้านของคุณเป็นร้านที่ไม่มีใครจำได้ เทคนิคที่ 2 ครับ story ของร้านก็สำคัญไม่แพ้กับรสชาติ ลูกค้าสมัยนี้ไม่ได้ซื้อแค่รสชาติอาหารเท่านั้นครับ แต่ซื้อเรื่องราวของร้านด้วย ตัวอย่างถ้าคุณขายขนมไทยอาจเล่าเรื่องว่าสูตรนี้ได้มาจากอาม่าอากงอายุ 90 ปี 120 ปีโอ้120 ปีนี่นานไปไหม ถ้าคุณขายชาบูอาจบอกว่าน้ำซุปสูตรลับจากญี่ปุ่นแท้ๆ สรุปร้านที่มีเรื่องราวน่าสนใจจะทำให้ลูกค้าจดจำและแชร์กันต่อๆไป เทคนิคที่ 3 ครับ ตั้งชื่อร้านให้จำง่าย ลูกค้าจำได้ง่าย มีโอกาสถูกค้นหาใน Google ได้ง่ายขึ้น วิธีตั้งชื่อให้ปัง ใช้ชื่อที่อ่านง่ายครับ เช่นโกโก้เข้มโคตรโคตรดีกว่าโกโก้ดีสุพรีม ถ้าคุณขายก๋วยเตี๋ยวลองใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงแดงดีกว่าร้านเด็ดบางกอก เช็คว่าใน Facebook Google มีคนใช้ชื่อนี้หรือยัง สรุปชื่อร้านที่ดีก็จะช่วยเพิ่มยอดขายได้จริงอีกทางหนึ่งครับ เทคนิคที่ 4 ร้านอาหารยุคนี้ถ้าไม่มีโซเชียลเท่ากับพลาดโอกาสมหาศาล วิธีทำร้านให้เป็นที่พูดถึงถ่ายคลิปลง TikTok เช่นรีวิวเมนูเด็ดวิธีทำอาหารให้ลูกค้าช่วยโปรโมท เช่นถ่ายรูปติดแท็กร้านของเรา รับฟรีเครื่องดื่ม1แก้ว รีวิวจากลูกค้าจริง ถ่ายวิดีโอลูกค้ากินแล้วพูดว่าอร่อยมาก อร่อยมากนะครับ สรุปทำให้ลูกค้าช่วยโปรโมทร้านของคุณ เทคนิคที่ 5 อย่าลดราคาจนเจ๊ง ใช้โปรโมชั่นให้เป็นวิธีจัดโปรอย่างฉลาดใช้ซื้อ 1 แถม 1 ดีกว่าลด 50% นะครับ เพราะคนจะซื้อมากขึ้น แจกคูปองส่วนลดสำหรับครั้งหน้า เช่นลด 20% สำหรับการมาอีกครั้งหนึ่งจัดโปรเฉพาะช่วงที่ร้านเงียบ เช่นลดพิเศษช่วง 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสรุปลดราคาไม่ใช่ทางรอดเสมอไป แต่ต้องทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับ เทคนิคที่ 6 ยุคนี้ถ้าไม่มี Delivery เท่ากับเสียลูกค้าไปเพียบ วิธีใช้ Delivery ให้ได้กำไร ตั้งเมนูพิเศษเพราะ Delivery เช่น ชุดข้าวบวกเครื่องดื่ม ใช้โปรโมชั่นดึงดูดลูกค้า เช่น สั่งผ่าน Grab ลด 10% ออกแบบ packaging ให้สวย อาหารต้องถึงมือลูกค้าแบบไม่เละนะครับ สรุปทำให้ Delivery กลายเป็นแหล่งรายได้หลักอีกทางหนึ่ง เห็นไหมครับ การเปิดร้านอาหารให้ปัง ไม่ใช่แค่ทำอาหารอร่อยเท่านั้น สรุป 7 เทคนิคที่ต้องทำให้ได้ 1. มีเมนูพระเอกนางเอกให้ลูกค้าจำได้ 2. สร้าง story ให้ร้านมีเอกลักษณ์ 3. ตั้งชื่อร้านให้จำง่าย ค้นหาเจอง่าย 4. ทำคอนเทนต์ไวรัลให้คนแชร์ 5. จัดโปรโมชั่นให้ฉลาดไม่ลดจนขาดทุน 6. ใช้ Delivery ให้เป็น 7. ปรับตัวให้เร็วตามเทรนด์ตลาด ถ้าคุณกำลังเปิดร้านอาหารหรือคิดจะเปิดร้าน ลองทำนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ แบบนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย